จ้าเพื่อนๆจ๋ามาจ้ามานี่ยายน้อยพามาเลาะหน้าน้ำนะคะ บุญฟังทางพุ่นเพิ่นยก เพิ่นได้ตักอยู่จ้ะ มันเป็นปลาขาว ยายน้อยก็ลืมเอาไม้กันสั่นมามือยายน้อยก็ห่างสั่น มาแต่งสะดุ้งซัวสิแล้วพี่น้องเอ้ยจนว่าสวย สวยคักสวยเนี่ยวันมาจ้านี่ปลากระบอนดีดีพุ่นล่ะเบิ่งปลาบอนนะคะพี่น้องเถอะสงสัยจะเป็นปลาขาวซะใดบุยายน้อยเอาห้าเส้นลงสิได้แหบบ่บุมื้อนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ยนี่ มันสะดุ้งยายน้อยยายน้อยก็ลืมหอดขาตั้ง ว่าสิตั้งโชว์ก็เลยบ่ได้ตั้งดอกมื้อนี้พี่น้องเอ้ย นี่ มาหากิน สามว่างพี่น้องเอ้ยว่าสิออกไปให้ก็บ่ได้ไป ฝนตกเมื่อวานก็ตกแห้งอยู่นะคะในบ้านแต่ว่าอยู่นอกทงฝนบ่ค่อยแห้งพี่น้องเอ้ยสิได้เฮ็ดอีหยังบัดนี้บ่ได้เฮ็ดหยังดอก ก็สิได้อัน ทำงาน เล็กๆน้อยๆไปละทำงานแบบใหญ่ๆก็คือสิบ่ได้เฮ็ดดอกพี่น้องจ๋านี่ ว่าสิปลูกมันคือสิบ่ได้ปลูกดอกเพราะว่าฝนบ่แห้งว่าซั่นโซนทั้งอันหม้องสิปลูกก็ได้ถามเพิ่นแล้ว นี่เพิ่นก็มายกแต่เช้าๆพุ่นนะคะนี่ก็ยังบ่ทันได้โตได้ตนอยู่จ้ะเพื่อนๆ แต่คุณยายนั่นได้ไปแล้วหนึ่งตัวโอ้กล้องฉัน ทำไมเบลออย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวเซ็ตหน้ากล้องจักบาทก่อนเด้อขออนุญาต อืม ได้ล่ะซูม นี่ คุณยายนี้ได้ไปหนึ่งโบ้แล้วเอายกแล้วจ้ะเพื่อนๆเอามาลุ้นกันว่าเพิ่นสิถืกโตบ่ โอ้ยยายน้อยลืมเอาไม้กันสั่นมาบาดนี้ สิเห็นตัวเห็นตนปลาบ่ พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็วันพระเด้เนี่ยหากินวันพระหมานบ่บุ <laughs> ว่าแต่ว่างครัวได้มาเลยบ่ได้เบิ่งวันและเวลาเลยก็เลยเห็นอยู่นะว่าเขาเพิ่นไป แต่ก็บ่เป็นหยังดอกพระก็ต้องสันคือเก่าล่ะ พ่อแม่ก็ต้องกิน ก็จำเป็นละ ยามว่างมีเวลาว่างเมื่อใดก็ออกหาเมื่อนั้นล่ะพี่น้องยายน้อยบ่ได้หิ บ่ได้หิบ่ได้จำกัดพี่น้องเอ้ย นี่เลยมาเบิ่ง อืม เดี๋ยวเพิ่นเพิ่งจะออกมาจากฝั่งจ้ะเพื่อนๆนั่นมาเบิ่งกันเพิ่นสิไปไสนี่ หากินแบบบ้านๆก็ประมาณนี้แหละจ้ะเพื่อนๆมีญ้อน้อยก็พากันออกเลาะออกหา อันใดสิได้ก็หาไปซะละพี่น้องเอ้ย
เหยียบมันเงินใส่แล้วเสร็จแล้ว เหยียบมันเงินใส่เลย ปลาเงินใหญ่เนี่ย หอย เขาปลูกไม้นะ เอายกยอเดี๋ยวมันติดยอเดี๋ยวเอาให้ในยอ
วิธีหากินแบบบ้านๆนะคะย้อน้อยๆดอกจ้ะเนี่ย แต่ก็ใส่เรือดันไป เพราะมันดันบ่ไหว อันนี้ก็จะประมาณจักสิบศอกนี่แหละพี่น้องบ่ใหญ่ดอกอันนี้ก็ได้
ลงให้เนี่ย ได้ตัวแล้ว
ไม่ได้สักตัว
โอ้โหนี่แหละเนี่ย
แค่น้อยๆพี่น้องเอ้ย
ไม่ยกนะคอยกันไปหา
เอาละหากินแบบบ้านๆนะคะก็ไปน้ำนาน้ำจั่งซี้ละจ้ะเพื่อนๆ ผู้ใดผู้หมานผู้บ่หมานหมานไผหมานมันละจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ไปจ้ะเดี๋ยวยายน้อยสิยกของยายน้อยเบิ่งก่อนนะคะเพื่อนๆ